สวัสดีครับวันนี้ร้าน M Biker Shop พระราม2นะครับ พระราม2ซอย69นะครับวันนี้ทางร้านภูมิใจเสนอนะครับ เจ้า Sport CBR 650F นะครับ เป็นรถโฉมปี 2015 นะครับ มาดูรอบๆกันนะครับ ของแต่งนิดหน่อยนะครับรถบ้านเดิมๆแท้นะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับชิวหน้าโมทีฟนะครับ ป้ายทะเบียนสวยนะครับ9009นะครับ ท่อไทเทเนียมแท้นะครับ เลขไมล์นะครับ 29,000 โลนะครับมาฟังเสียงเครื่องกับเสียงท่อกันนะครับ รถบ้านเดิมๆแท้นะครับเสียงเครื่องเงียบๆนะครับเสียงท่อหวานๆนะครับตามสไตล์ตีสูงนะครับ โอเคครับสนใจยังไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมีให้บริการหมดนะครับสวัสดีครับ